สวัสดีครับก็อยู่ที่ชิตวาค้าไม้นะครับวันนี้พามาดูนอกสถานที่คือหน้างานของคุณสมบูรณ์นะครับหมู่บ้านนวธานีนะครับผมก็ตัวพื้นไม้นะครับที่เรามาปูติดตั้งอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตัวพื้นไม้เนี่ยมันจะทำให้ตัวบ้านเนี่ยดู luxury ขึ้นนะครับดูอบอุ่นมากขึ้นแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นทุกย่างก้าวนะครับผมยินดีบริการนะครับจากชิตวาค้าไม้นะครับขายส่งพื้นไม้สักแบบนี้สวยๆแบบนี้นะครับรวมทั้งบริการติดตั้งครบวงจรโดยทีมช่างไม้มืออาชีพนะครับถ้าสนใจก็สอบถามโทรเข้ามาได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สอง สี่ นะครับหรือว่าทาง ไลน์ แอส เอส ที ดับเบิลยู ดับเบิลยู โอ ดี นะครับผมคุณจุนนะครับยินดีบริการนะครับผมก็ยังไงเดี๋ยวผมจะ insert ตัวข้อมูลการติดต่อรวมทั้งช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับลงในท้ายคลิปนี้นะครับขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับ